ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงเวทีเหล่าทัพรายการ วี อาร์ Soldier ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะใกล้แล้วนะคะสำหรับการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งมีกำหนดระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายนค่ะ จะเว้นแค่ในวันที่ หก เมษายนวันจักรีกับในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน เทศกาลสงกรานต์วันนี้เพื่อเป็นข้อมูลและก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับชายไทยทุกคน ถึงโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตการเข้ามารับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกองประจำการ รายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ เราเปิดพื้นที่เพื่อพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวทั้งหมดกัน ดิฉันได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะ ทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ ไล่กันไปค่ะ ตั้งแต่ท่านพลตรีศักดิ์เสมาพงกลัด ท่านผู้อำนวยการสำนักแผนเตรียมพล กรมกำลังพลทหารบก ท่านที่สองพันตรีวิจักรใหญ่เลิศ ท่านเป็นนายทหารนักเรียน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นักเรียนในสิบสุวินัยเนตรแสงสี นักเรียนในสิบทหารบกรุ่นที่ ยี่สิบหก แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผลงานของน้องมาอยู่แล้ว รวมถึงได้ติดตามข่าวคราวที่ว่าน้องมาเป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองทัพบกด้วยนะคะ น้องก็คือ พลทหารพิทยาแซ่ฉั่วหรือว่าน้องต้าอูวงลาสวันนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันสังกัดศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้กลับมาพบกันในรายการอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ดิฉันขอถามเรื่องการตรวจเลือกทหารกองประจำการปี หกหก นี้ก่อนค่ะ
ครับ
กองทัพบกมุ่งเน้นความสำคัญความพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่ผ่านมาผมก็เคยมา เรียนให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับ เกี่ยวเรื่องของฐานออนไลน์ จบไปละ ตอนนี้เป็นเรื่องของการตรวจเลือกฐานกองประจำการตามปกติ ที่ที่เราชาวบ้านรู้จักกันทั่วไปเรียกเกณฑ์ทหารนี่แหละครับ อันนี้ปกติละ
ค่ะ
เราจะใช้กับน้องๆที่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์
ค่ะ เกณฑ์ทหารนี่ก็มีทุกปี
ทุกปีทุกปีครับทุกปี
อ่า
ปีนี้พิเศษตรงไหน จริงๆแล้วไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้ทางผู้บัญชาเนี่ยท่านเปิดโอกาสแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
น้องๆที่สมัครใจ เข้ารับราชการในวันตรวจเลือก คือน้องมาถึงปุ๊บเนี่ย วันไหนตรวจเลือกวันไหนเนี่ย สมัคร ไม่จับใบดำใบแดงแล้วผมขอสมัครเป็นทหารละ
อื ม
ท่านได้รับสิทธินั้นก็คือ เลือกหน่วย ที่จะรับราชการ ในพื้นที่จังหวัดภูมิลำเนาตัวเองได้
อื
แต่ถ้าถ้าน้องไม่เลือกแล้วน้องไปจับสลากได้ใบแดง
ม
น้องอาจจะไปเป็นทหารที่ไหน อยู่ในเขตตรงไหนยังตอบไม่ได้ชัดเจน
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าน้องสมัครเนี่ย น้องเลือกได้เลยสมมุติว่าน้องอยู่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ อ่า
น้องหน่วยตรงนั้นจะมีมณฑลฐานบกที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบสาม น้องเลือกเลยบอกว่าอ่ะผมอยากลง มณฑลฐานบกที่ยี่สิบห้าครับเอาว่าง ปุ๊บลงเลย
อืม
ลงได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ ประเด็นประเด็นอื่นๆว่า อ้าวถ้าเลือกเลือกแล้วมันเต็มแล้วทำไงดีล่ะ เดี๋ยวผมบอกตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวบอกตอนท้ายแล้วกันกักไว้ก่อนกักไว้ก่อน
ค่ะ คือคือเอาเอาเป็นว่าเราเราตั้งต้นด้วยเรื่องว่าเออถ้าน้องอยู่ในพื้นที่สุรินทร์น้องก็สามารถเลือก
อ่า
หน่วยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ในกรณีที่สมัครใจสมัครเข้าเป็นทหารเลยดิฉันถามนี้ก่อนการสมัครเข้าเป็นทหารเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วถูกไหมคะในการเกณฑ์ทหารทุกปีแต่อันเนี้ยเหมือนกับเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าที่ถ้าสมัครเราสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่จังหวัดของเราได้ก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นานแล้วนานแล้ว จริงๆจริงๆสมัยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีลักษณะ เลือกได้เช่นกันแต่ว่า มันยังเลือกไม่เฉพาะเจาะจงแบบครั้งนี้
อ่า
ครั้งก่อนเนี่ยอาจจะเลือกได้แค่ว่าอยากเป็นฐานบกนะ
ค่ะ
อยากเป็นฐานเรือนะอยากเป็นฐานอากาศนะอยากเป็นผัดหนึ่งผัดสองนะได้แค่นั้นได้แค่นั้น
อ๋อ
ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเลือก เลือกหน่วยในภูมิลำเนาตัวเองได้
อืม
แล้ว ที่สำคัญก็คือเลือกผลัดหนึ่งผลัดสองได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่ได้จำกัดนะครับว่า ผมเป็นทหารบกเนี่ยต้องเลือกเฉพาะทหารบกไม่ใช่ก็ เรามาในภาพรวมของกระทรวงกลาโหมในการตรวจเลือกทหารอยู่แล้วน้องสมัครใจอยากเป็นทหารตรงไหนเป็นไป
ค่ะ
ขอให้ได้เป็นเป็นทหารแล้วกัน
ค่ะ
ครับขั้นต้น
ข้อดีอย่างแรกคือถ้าสมัครสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่ของตัวเองได้ก่อน
อ่า ใช่ใช่
แล้วมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมคะสำหรับการสมัครใจเข้าเป็นทหาร
ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ น้องๆที่สมัครเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับในการใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการตามคุณวุฒิตัวเองได้
ยังไงคะ
ยังเหมือนเดิมครับเช่นจบม หก จบปริญญาตรีแล้วจบรอดอปีหนึ่ง สอง สามอะไรก็แล้วแต่ น้องอาจจะไม่ได้รับราชการครบสองปีก็ได้ อันนี้มีมีกฎหมายกำหนดไว้มีมีตัวเลขเยอะครับพูดง่าย
อืม
แต่ผมเนี่ยเชิญชวนเลยว่าถึงน้องมีมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ตาม อยู่สองปีเต็มอะครับมันมันมีอะไรที่ ที่น่าจะเรียนรู้แล้วเปิดโอกาส ให้กับตัวเองได้มากกว่าเดิมเยอะแต่แต่แต่ถามว่าไม่ได้ลดสิทธิ์นะครับน้องอยากใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการก็ไม่ได้ว่ากัน
อ่า ค่ะ
แต่ผมว่าอยากเชิญชวนว่าต่อให้น้องมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ อย่าไปใช้ไปเลยครับอยู่สองปีแหละ บางทีน้องอาจจะไม่ได้อยู่สองปีตรงนั้นก็ได้ อาจจะมาเป็นอย่างน้องๆอีกสองคนนี้ก็ได้ใครไปรู้
อ่า
อ่าเป็นไปได้หมด
ค่ะแล้วสำหรับการตรวจเลือกเราเน้นการดำเนินการยังไงบ้างในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเมษายนค่ะที่ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมา
อ่า ปีปีนี้ปีนี้โดยปกติแล้วก็ทำเหมือนปีที่ผ่านมาเพราะว่า เราเพิ่งพ้นจากห่วงของไอการระบาดของโควิด
อืม
ปีผ่านมาสังเกตว่าเข้มข้นมากต้องมีการคัดกรองคนแรงต่างกว่าจะเข้าพื้นที่แรงต่าง ปีนี้เราก็ยังดำรงเหมือนเดิมแต่ว่าลดความเข้มข้นลงนิดนึง แล้วก็เราจะจำกัดจำนวนคนที่มาตรวจเลือกหน่อยก็คือ วันหนึ่งเนี่ยไม่เกินห้าร้อยคน
ค่ะ
เพราะเราไม่ต้องการในคนที่มาพื้นที่ตรวจเลือกกันแน่นมากแล้วปีนี้เราเน้นเลยครับว่าถ้าทำได้ อยากให้ใช้หน่วยทหารเนี่ย เป็นพื้นที่ในการตรวจเลือก
อืม
สาเหตุมีครับสาเหตุมีหนึ่งเป็นพื้นที่ที่ หน่วยทหารอยู่อยู่แล้ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบถ้วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจเลือกก็ดีการอำนวยความสะดวกให้กับญาติพี่น้องที่มาก็ดีหรือ
ค่ะ
จริงๆหลายหน่วยทหารนี่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำ เพราะนั้นจริงแล้วเขตทหารห้ามเข้าเนี่ย มัน
มันอาจจะเป็นความรู้สึกของผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถดำเนินการให้หน่วยตรวจเลือกเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วเปิดให้ญาติญาติได้เข้ามาดูด้วย
มันอาจจะเป็นความรู้สึกของคนใช่ใช่ ฮะ ก็เป็นได้หมด
ค่ะ มันก็จะสร้างความอบอุ่นใจในระดับหนึ่ง ถูกไหมคะ
ฐานฐานประชาชนก็คือพวกเดียวกันแหละครับไม่มีอะไรเราก็เป็นเราก็เป็นลูกหลานแหละก็สุดท้ายก็มามาดำเนินการ
อ๋อเห็นด้วยเห็นด้วย
ความพิเศษก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นอกนั้นก็คือตามปกติเลยตามปกติเลย
ค่ะ ค่ะ กำหนดการก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบเมษายนนี้
หนึ่งถึงยี่สิบยกเว้นวันที่หกแล้วก็สิบสามถึงสิบห้าเพราะเป็นวันหยุด
อ่า
ครับ
ค่ะ นี่คือในเบื้องต้นก่อนนะคะที่เราคุยกันว่าเออการตรวจเลือกของปีนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากปีที่มันผ่านมาอย่างไร
ขั้นต้นขั้นต้น
สาระสำคัญคือถ้าสมัครค่ะ เชิญชวนชายไทยทุกคนให้มาสมัคร วิธีการสมัครคือสมัครที่หน้าหน่วยเลยถูกไหมคะ
หน้างานวันตรวจเลือกเลยครับ
อ๋อ ก็นำเอกสารหลักฐานมาเหมือนกับเราเรามาจับใบดำใบแดงปกติ
เหมือนกันครับ ใช่ครับแต่ว่าจะจะดำเนินการเสร็จสิ้นก่อน
ค่ะ
ถ้าน้องสมัครเขาจะพาไปดำเนินการวัดขนาดร่างกายตรวจร่างกายเรียบร้อย แล้วก็ให้ใบนัดมาเรียบร้อยจบกลับบ้านได้เลย
อ่า ค่ะ
และถึงเวลาก็ค่อยมารายงานตัวเข้าหน่วยแต่ถ้าน้องจะรอจับสลาก อาจจะเสร็จบ่าย
อืม
ถ้าคนเยอะก็อาจจะเสร็จค่ำๆหน่อย
ค่ะ
ครับพูดง่ายสมัครปุ๊บจบเร็วครับทันใจแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าต่ออีกหลายด้านครับ
ค่ะ แจ้งความประสงค์ว่าจะสมัครเป็นทหารนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ในการเลือกหน่วยก่อน และแถมขั้นตอนก็จะค่อนข้างรวดเร็วด้วย
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ดิฉันมาถามถึงเส้นทางชีวิตของแต่ละท่านที่มาร่วมรายการวันนี้บ้างดีกว่า ในฐานะที่เป็นทหารกองประจำการทุกคน อย่างท่านวิจักรเนี่ยก็เคยผ่านเส้นทางการเป็นทหารกองประจำการ และในปัจจุบันยังต่อยอดเป็นทหารอาชีพอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงตอนจุดเริ่มต้นของการเข้าเป็นทหารกองประจำการของแต่ละท่านเนี่ยยังไงบ้างนะคะ เอาเริ่มที่พี่วิจักรก่อนค่ะ
ครับก็สำหรับจุดเริ่มต้นของการเป็นทหารกองประจำการของผมนะครับก็จะเป็นเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็มาทำการเกณฑ์ทหาร
ตรวจเลือกตามกฎหมาย
ตรวจเลือกตามกฎหมายใช่ครับแล้วอาจจะเป็นการจับสลากครับ
ค่ะ อ๋อ
จับสลากก็คือจับจับใบดำใบแดงอย่างที่ที่เรา รู้จักกันนะครับก็จับสลากได้ใบแดงครับ ก็ต้องไปเข้ารับราชการทหารครับ
ค่ะ
ที่ กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับใน รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับผลัดที่สองครับ
อืม
ก็ แรกเข้าก็มีความแอบกังวล แอบกังวลเล็กน้อยนะครับเพราะว่า
เรื่องเรื่องอะไรบ้างคะที่ที่กังวลเป็นพิเศษ
ก็กังวลก็คือเราไม่เคยได้รับการฝึก หรือว่าไม่ทราบว่าในการไปเป็นทหารนี่มันจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างทราบแต่ว่าอาจจะต้องมีการฝึกการปฏิบัติหรือการ
อืม
อาจจะกลัวในเรื่องของการมีระเบียบวินัยอยู่ในระเบียบครับ
ค่ะขอขออนุญาตนิดนึงตอนนั้นคุณวิจักรในวัย ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมาเป็นทหารเนี่ยนะคะคุณวิจักรเป็นอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนทำงานอะไรคะ
ตอนนั้นก็กำลังศึกษาอยู่ครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
อ๋อ
ครับคณะนิติศาสตร์ครับก็คือความตั้งใจและณตอนนั้นอยาก
ค่ะ
จะเป็นนักกฎหมายครับ
อ่า
ครับ
แล้วจากคุณวิจักรก็เลยได้เข้ามาสู่ในรั้วของกองทัพบกมาเป็นพลทหารวิจักรชชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะจากความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันของเราที่อยากจะเป็นนักนิติกรมาสู่เส้นทางทหาร
ครับ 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 เมื่อมาได้รับการฝึกนะครับซึ่งการฝึกก็จะเป็นการฝึกตามหลักสูตรทหารใหม่ครับซึ่งได้รับการฝึกได้รับการ ดูแลจากผู้บังคับบัญชาแล้วก็ครูฝึกทุกระดับชั้นครับก็มีการฝึกตามรูปแบบก็คือฝึกจากเบาไปหาหนักก็ได้มีการปรับตัวครับจากที่ ที่ไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยฝึกอะไรหนักๆเลยก็สามารถปรับตัวแล้วก็ทำการฝึกไปได้นะครับแล้วก็ได้ได้เห็นถึงความมีระเบียบวินัยในตนเองได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็เลยมีความชอบในการที่คิดว่าเมื่อครูฝึกหรือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านได้แนะนำว่าเราเนี่ยจบม
ค่ะ
หก มานะมีวุฒิเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดของการเป็นนักเรียนนายสิบได้
อืม
ครับก็เลย ได้เตรียมตัวก็มีการเตรียมตัวก็มีการอ่านหนังสือหนังสือเตรียมสอบแล้วก็มีการออกกำลังกายในช่วงเย็นของในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ทำการต่อยอดไป
ตอนนั้นคือเราเป็นเป็นสองปีถูกไหมคะ
ครับถ้าเป็นจับ
ค่ะ
สลากก็คือจับใบแดงเนี่ยในวุฒิวุฒิม
อ่า
หก ก็จะเป็นสองปีครับ
ค่ะแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสคือครูฝึกเขาแนะนำว่าสามารถต่อยอดในเส้นทางอาชีพนายสิบได้เราก็เลยสนใจก็เลยอ่านหนังสือ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ติวมีติวคงติวเข้มในหน่วยด้วยไหมคะ
มีครับที่ที่หน่วยก็จะจัดครูฝึกก็คืออาจารย์ก็จะจากโรงเรียนนายร้อยนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยติวให้ในช่วงเย็นก่อนที่จะทำการ สอบครับ
ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าสอบเข้าโรงเรียนในสิบได้
ครับก็สอบเข้าโรงเรียนนายสิบได้ครับ
อ่า
สอบเข้าโรงเรียนนายสิบก็โรงเรียนนายสิบทหารบกรุ่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับรุ่นที่แปดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ โรงเรียนนายสิบเนี่ยตอนนั้นหลักสูตรก็คือหลักสูตรหนึ่งปีครับเมื่อครบการ ฝึกศึกษาครบหนึ่งปีนี้ก็จะมีการคัดเลือกโควต้าจากนักเรียนในร้อยนักนักเรียนนายสิบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับก็ คัดเลือกก็คือคัดเลือกเป็นอัตราร้อยละหนึ่งครับก็จะคัดเลือกสิบห้านายครับของผมนี่
ค่ะ อ๋อ
อาจจะได้ลำดับที่แปดครับก็จะได้ต่อยอดได้โควต้าไปต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารครับ
ค่ะ ค่ะปกติพี่ศักดิ์เสมาคะคือเรามีโควต้าสำหรับทหารกองประจำการให้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนายสิบแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารแบบเนี้ยทุกๆปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีทุกปีครับมีทุกปี
ค่ะ
คือ วิธีการในแต่ละห้วงเวลาเนี่ยอาจจะต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วจำนวนจำนวนของน้องๆที่เป็นนักเรียนสิบแล้วได้ไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย
อ่า
เท่ากัน
ค่ะ
คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดนักเรียนในสิบณเวลานั้น ถ้าปัจจุบันมีนักเรียนสิบ สองพันสองร้อย คน สองพันสองร้อย นาย ก็จะได้เป็นนักเรียนเตรียมทหาร ยี่สิบสอง
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการในแต่ละห้วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
ในในห้วงเวลาของน้องวิจักรเนี่ยก็เอาคะแนน ที่เรียนเลยเพราะเขาเรียนปีเดียว เอาคะแนนที่หนึ่งถึงที่เท่าไหร่นะ
สิบห้าครับตอน
สิบห้า
อ๋อนี่ได้ที่แปดพี่วิจักรสอบได้ที่แปดค่ะ
เบ็ดเสร็จเลย อะไรอย่างนี้เลยแต่ของปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเอาคนที่ได้คะแนน อาจจะไม่ใช่เท่านี้อาจจะเยอะกว่าจำนวนหนึ่งมากกว่าจำนวนหนึ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มาสอบรวมอีกต่างหากเพราะว่าเขาเรียนหลักสูตรของใหม่ในปีครึ่งละปีครึ่งละ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อตรงเนี้ย ถ้าอยากรู้ต้องไปเป็นทหารก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยจะไปรู้ข้างในต่อ
โอ้โหดิฉันอาจจะโอกาสค่อนข้างยากนะคะต้องต้องให้ชายไทยทางบ้านเนี่ยไปรับโอกาสตรงนี้เอ๊ะแอบแอบกระซิบนิดนึงได้ไหมคะแล้วถ้าเป็นทหารกองประจำการมีแต้มต่อสำหรับการเข้าศึกษาเป็นนักเรียนในสิบหรือว่าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเพิ่มมากกว่าปกติไหม
นะ มากกว่ามากกว่าเยอะครับ คนที่จะไปเป็นนักเรียนสิบปัจจุบันเนี่ยท่านผู้จัดการบกท่านให้นโยบายชัดเจนว่า ขั้นต่ำนะครับตอนนี้ เราให้มาจากฐานกองประจำการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้องๆพลเรือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ ถ้าสมัคร ถ้าสมัครร้องขอเข้าไปนะครับ เราแข่งในกลุ่มเองเนี่ยตรงนี้ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้ต่างหากถ้าคุณคะแนนหลุดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาสอบแข่งโควต้ารวมได้อีกคือโอกาสเยอะให้หมดนะครับพูดง่ายๆให้แล้วให้เล่า
อ๋อ <laughs> พี่วิจักรก็คือตัวอย่างที่เล่าได้เป็นอย่างดีท่านหนึ่งของวันนี้เลยนะคะที่เราเชิญมาเป็นยังไงรู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคะสำหรับการเข้ามาเป็นทหาร
อ่า
ก็คุ้มค่าเลยครับคุ้มค่าถือว่าการเป็นทหารนี่ก็คือให้ชีวิตเลยเหมือนเหมือนเป็น ชีวิตชีวิตใหม่เลยนะครับที่มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็จุดเริ่มต้นจากการเป็นทหารกองประจำการเลยนะใบแดงในวันนั้นนี่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คุณแตงกวาครับขอนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ ตัวอย่างในเชิงบวกที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงด้วยเพราะว่าน้องเข้ามาจากฐานกองประจำการ น้องพลทหารแล้วกัน มาเป็นนักเรียนสิบ มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารตอนนี้เรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกอยู่เพราะถือเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงกองทัพบก
อืม ค่ะอ๋อนี่คืออยู่หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นผู้บัญชาหรือฝ่ายบริการระดับสูงกองทัพบกต่อไปได้
ค่ะโอ้ขออนุญาตฝากตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเดี๋ยวพูดพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนค้างไว้ก่อนมาน้องอีกสองท่านที่ยังเป็นทหารกองประจำการอยู่ก่อนนะคะ
ที่หลังครับ นี่เป็นนักเรียนสิบแล้ว
อ่า คนนี้เป็นนักเรียนในสิบแล้วแต่ก็ยังอยู่ในกองประจำการอยู่ด้วยใช่ไหมคะคือคือยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ก็คือน้องที่เป็นฐานกองประจำการเดิมเนี่ยแล้วมาเป็นนักเรียนสิบเนี่ยเขาก็ยังมีฐานะเป็น เป็นทหารกองประจำการด้วย เป็นนักเรียนสิบด้วยมีสองสองหมวกในในคนเดียวกัน
อืม อ๋อค่ะ
เอางี้ดีกว่า
อ่ะงั้นคงต้องให้น้องสุวินัยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการก่อนค่ะ
ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้คะ
อ่าจุดเริ่มต้นของผมนี่คือผมได้แนะได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่อยู่แถวบ้านครับ ก็เขาแนะนำมาบอกว่าอยู่ในนี้ก็ สบายดีครับก็ มีการฝึกอะไรก็สนุกสนานดีครับ พอผมก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็ผมอายุประมาณสิบแปดครับก็ย่างเข้าสิบเก้าก็
อืม
พอผมเข้าไปฝึกปุ๊บก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องระเบียบวินัย แล้วก็ในการเป็นอยู่ของ ทหารที่อ่า เรียกว่ายังไงครับก็ ดีอยู่ในระดับหนึ่งก็คือเพิ่มพูนความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
คือให้อยู่ในระดับที่ อ่าสูงที่ทำงานได้ครับ
ค่ะสุวินัยสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการใช่ไหมคะ
ครับอ่าสมัครเขาเป็น
ค่ะ
อ่าทหารเนี่ยครับเป็นทหารกองบัญชาการครับแต่ว่า วงเล็บอาสาสมัครครับ อ่าคือสมัครที่หน่วยเลยครับคือหน่วยกองพันจู่โจมรักษาพระองค์ครับ
อืม ค่ะ
คือใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงชีวิตของการฝึกมันเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกไหมเราเคยกังวลไหมคะก่อนจะเข้ามาสู่รั้วของทหารว่าการฝึกมันจะต้องโหดแน่ๆเลยพอฝึกจริงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกจริงครับเมื่อพอเมื่อไปสัมผัสแล้วความรู้สึกก็ มันก็ ผมก็มองจากคนอื่นเขาก็ผ่านมาได้ผมก็ทำได้ครับก็ไม่หนักมาก ก็เราก็ต้องมีความพยายามหน่อย พูดถึงเรื่องการเป็นอยู่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยแล้วก็ตัวเพื่อนที่เขาดึงเราด้วย
ค่ะการการเป็นอยู่เป็นยังไงพอจะขยายความให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะเช่นการกินการนอนการฝึกมันโหดจริงไหมมันลำบากหรือเปล่า
ก็ส่วนเรื่องการฝึกนี่ก็ ไม่ลำบากครับก็มีข้าวกินตลอดก็
อิ่มนะกินอิ่มค่ะ
ตามใช่ครับกินอิ่มครับแต่คือเราก็ต้องทำงานด้วยคือเราก็ต้องฝึกด้วยเพื่อให้หน่วยหน่วยเราคือดำรงสภาพความเป็นที่หนึ่งครับยอดเยี่ยมได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วสนใจอยากจะต่อยอดแบบพี่วิจักรไหมคะเพราะตอนนี้เราเป็นนักเรียนในสิบอยู่ด้วยใช่ไหมอยากจะต่อยอดในเส้นทางทหารอาชีพไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับ อ๋อครับ อ๋อก็คิดไว้แล้วครับว่าต่อยอดครับ ก็อยากจะ ไปเป็นนายทหารก็ดูแลแล้วก็ อ่า สืบสานครับ เพื่อแบบให้ทหารมีคุณภาพขึ้นครับมันครับ
อืมครอบครัวเราชอบเรื่องการเป็นทหารอยู่แล้วด้วยไหมคะ
อ๋อก็ทางครอบครัวก็เป็น อย่างพ่อก็เป็นทหารอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เขาก็สนับสนุนด้วยทางหนึ่งครับ
ค่ะมีประสบการณ์แบบอารมณ์ว่าบางบ้านเนี่ยนะคะเห็นลูกใส่ชุดทหารครั้งแรกคุณแม่ถึงกับน้ำตาไหลอะไรแบบนี้เลยพอจะเล่าอะไรลักษณะอย่างนี้ให้เราฟังได้ไหม
ก็ ผมก็ตอนนั้นผมก็จบอ่าหลักสูตร อ่าล่มครับ ก็ได้พักกลับบ้าน ก็กลับไปก็พ่อผมก็ ก็ดีใจครับลูกประสบความสำเร็จครับ ก็ยินดีด้วยก็
อืม
ถ่ายรูปคู่อะไรนี้ครับประมาณนี้ครับครับ
ค่ะเออมันเป็นสิ่งที่ลูกเราทำแล้วลูกเราภาคภูมิใจด้วยพ่อแม่ก็ภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะคะนี่มาที่น้องต้าอูบ้างโอ้ต้าอูก็เป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะปัจจุบันมาเป็นทหารกองประจำการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเราจับใบแดงเข้ามาถูกไหมคะผลัดเท่าไหร่นะ
ครับ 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 ผัดสองหกห้าครับ
ผลัดสองหกห้าตอนนี้ก็เท่ากับว่าฝึกมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งและประมาณ
ใช่ จบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
จบแล้วตอนนี้จากทหารใหม่เริ่มจะเป็น
เป็นฐานเก่าแล้ว
เป็นทหารเก่าแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะในรั้วทหารกองประจำการ
ใช่ครับ ก็จริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มเข้ามาฝึกเลยแล้วกันครับเพราะว่าอ่าช่วงการฝึกอะครับเราค่อนข้างเตรียมใจมาอยู่แล้วเพราะว่าการฝึกมันก็คือการฝึกจะต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากการเป็นพลเรือนเข้ามาเป็นทหารนะครับก็เรารับเราเตรียมเตรียมไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องหนักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราค่อนข้างจะเตรียมตัวมาหนักมากกว่าที่เราเจอด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะเตรียมเตรียมตัวยังไงมาบ้าง
อ่าช่วงก่อนเข้าไปเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีการทดสอบสมรรถภาพแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะเรารู้แล้วแหละว่าอาจจะต้องมีถ้าถ้าไม่ถูกระเบียบวินัยอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการแบบว่าเอ้ยลงโทษด้วยการถ้ากายบริหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือเราก็แบบออกกำลังกายด้วยความที่จริงๆเราก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเต้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะวิดพื้นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราโดนเวลาโดนโดนถึงถึงเวลาจริงๆที่อ่าช่วงที่เราปรับระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเวลาเวลาต้องแบบโดนกายบริหารเราก็จะแบบทนได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม <laughs> ทนทนได้ทนได้
ยังอยู่ได้ครับ ยังไปได้เรื่อยๆครับคือณตรงนั้นนะครับมันมันเป็นอารมณ์ร่วมที่มันค่อนข้างสนุกนะครับแล้วพอเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนอ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกาวันเข้าไปวันแรกจนวันที่ฝึกเสร็จอย่างเงี้ยครับสองสามเดือนที่ผ่านมามันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยในแต่ละหน่วยอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้เข้ามาแล้วเงี้ยเราเราต้องเตรียมใจเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันเป็นหน้าที่ที่ชายไทยทุกคนต้องรับผิดชอบแล้วกันเพราะในเมื่อมันเป็นหน้าที่เราเองก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพราะว่าความรับผิดชอบอะครับมันมาพร้อมกับหน้าที่แล้วก็บทบาทในการเป็นทหาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอได้เข้ามาแล้วหรือว่าเราอันนี้ฝากถึงน้องๆเผื่อใครได้จับได้ใบแดงแล้วก็ได้เข้ามาเป็น รับราชการทหารเนี่ยครับก็
ค่ะ
อยากจะบอกว่าในเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับเราทำใจให้มันโล่งๆแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับมันแล้วก็เต็มที่กับมันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหนีไปก็ไม่มีประโยชน์เราไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ไงครับแล้วก็
ค่ะ
เราอย่าไปตั้งแง่กับมันแล้วก็ถามตั้งถามกับตัวเองเยอะๆดีกว่าว่าเราจะได้อะไรจากมันบ้างจากการได้เป็นทหารเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยจากการเป็นทหารนะครับไม่ว่าระหว่างที่รับราชการทหารหรือว่าหลังจากที่จบไปแล้วไงครับอย่างที่เราได้แบบนำเสนอออกไปอะไรเงี้ยมีโอกาสเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นแบบอยากให้มองตรงข้อดีแล้วก็โอกาสที่จะได้มามากกว่า
อืม คงจะต้องย้อนกลับมาถึงรายละเอียดส่วนที่คุณผู้ชมกำลังตั้งตารออยู่ในเรื่องของการตรวจเลือกทหารกองประจำการข้อปฏิบัติต่างๆที่เราเน้นย้ำในการปฏิบัตินะคะเพื่อที่หลายคนฟังอยู่อาจจะเป็นครอบครัวของลูกหลานที่จะต้องมาเกณฑ์ทหารในปีนี้ท่านศักดิ์เสมาคะอยากจะเน้นย้ำข้อปฏิบัติอะไรถึงประชาชน
ครับ ผมขอย้ำนิดนึงว่า ท่านได้รับหมายเรียกให้มาตรวจเลือกวันไหนต้องมาวันนั้นแล้วครับ อย่าอย่าอย่าผิดพลาดโดยเด็ดขาด มาแล้วอยากสมัคร ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อต้นรายการ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากสมัครอยากวัดดวงจับใบดำใบแดงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขออย่างเดียว ขอให้มาวันนั้นแล้วก็มาในสถานที่ที่กำหนดไว้เพราะในหมายเรียกเขาจะกำหนดชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ คนที่สมัครเข้ามาสมมุติว่าสมัครในพื้นที่สุรินทร์นะคะ
อืม
แล้วถ้าหน่วยในจังหวัดสุรินทร์เต็ม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เต็ม
อืม
ไปอยู่ไหนคะ
มีหลายทางเลือกทางเลือกแรกก็คือถ้าเต็ม มาก่อนได้ก่อนนะครับถ้าเต็ม ก็ไปอยู่จังหวัดใกล้เคียงได้ เช่นสุรินทร์ติดกับบุรีรัมย์
ค่ะ
สุรินทร์ติดกับร้อยเอ็ดใช่ไหม
ครับ
สุรินทร์ติดกับศรีเกษไม่มีอาจจะเป็นอุบล ใกล้เคียงเราอยากไปอยู่ไงก็ไปได้
อืม
หรือถ้าไม่อยากไปอยู่ตรงนั้น อยากอยู่ที่เดิมนี่แหละ ก็เลือกผลัดสองครับ
ผลัดสองคือ
ผลัดที่สองคือเข้ากองประจำการวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่เราจะมองว่าผลัดหนึ่งอาจจะเต็มเนี่ยเพราะว่าน้องฐานออนไลน์ที่เราเพิ่งเพิ่งปิดการดำเนินการไปเนี่ย เขาลงผลัดหนึ่งเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็เกือบหมื่นนะครับพูดง่ายๆก็บางหน่วยอาจจะเต็มมาพูดง่ายๆ แต่ถ้าอยากลงตรงนี้ ผลัดหนึ่งเต็มผลัดสองก็ได้ ไม่ว่ากัน
ค่ะ
แล้วน้องพวกนี้การันตีว่ายังไงก็อยู่ละแวกบ้านตัวเองนี่แหละ
อืม อืม
ยังไงก็อยู่ตรงนั้นแต่แต่ถ้าน้องวัดดวงจับใบดำใบแดง ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
<laughs> ดิฉันขอปิดท้ายด้วยคำถามนี้ดีกว่า คือหนึ่งโอกาสที่หลังจากได้รับการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะคะ
อืม อืม
ทราบว่ากองทัพบกมีโครงการล่าสุดเลยที่เพิ่งลงนามร่วมกันกับ
อืมอืม
ทางภาคเอกชนเขาส่งเสริมในเรื่องอาชีพของทหารกองประจำการด้วย
ครับ
พอจะแบ่งปันรายละเอียดตรงนี้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมด้วยได้ไหมคะ
ผมผมเอาสั้นๆแล้วกัน น้องที่เป็นทหารกองประจำการเนี่ยถือเสมือนว่า ทุกคนมีความเสมอภาคทางโอกาสแล้ว อยู่ที่ใครจะไขว่คว้า
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนที่มาเป็นทหารได้ แล้วก็ไม่ได้ทุกคนที่มาเป็นนักเรียนสิบนี้ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่มาเป็นทหารสัญญาบัตรอย่างนี้ได้ แต่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ในการแสวงหาโอกาสตรงนั้น น้องคนไหนที่คิดว่าตัวเองอยากเป็นข้าราชการทหารต่อ ก็ต้องมีความมุ่งมั่นพยายามมาเป็นนักเรียนในสิบ ถ้าเราพอใจแนวทางการตรงนั้นเราก็จบไปเป็นสิบตรีสิบโทสิบเอกก็ไล่ไป แต่ถ้าเรามีความเขาเรียกว่าเรามีความอยากที่มีความก้าวหน้า อีกแบบหนึ่ง ก็ต้องสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารต่อให้ได้
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาเป็นอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
อืม
แต่บางคนไม่ใช่เขามีแนวทางชีวิตตัวเองชัดเจนเช่นต้าอูเนี่ยณเวลานี้ต้าอูไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ได้อยากเป็นทหารนะตอนนี้เป็นทหารอยู่
ครับ
แต่เขาก็มีแนวทางชัดเจนว่าเขาทำงานอะไรอยู่
ค่ะ
คนกลุ่มนี้ปลดจากกองประจำการไปก็จะเอาเอาสิ่งที่ได้จากการเป็นทหารเนี่ยไปใช้กับงานที่เขาทำอยู่
อา
แต่น้องบางคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสในเรื่องงานแบบนั้น กองทัพบกก็มีบริษัท ซี พี ที่ทำข้อตกลงไว้ ไปสมัครงานเลือกงานได้เลย หลายอัตราเป็นหมื่นอัตรา นอกจากนั้นแล้วโรงเรียนพระดาบสเราก็มีเปิดโอกาสให้เขารับการอบรมหนึ่งปี โดยเฉพาะเรื่องของสาขาช่างต่างๆ กองทัพบกเราก็ก็ดูแลตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อย เรามีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าตัวเองจะไขว่คว้าได้มากแค่ไหนไปทางไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยต่างก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคิดเองออกเองครับว่าโอกาสเราเป็นยังไงบ้าง จาก
อืม
คนที่อยู่ข้างนอกไม่เคยเป็นทหารเนี่ยอาจจะคิดอะไรไม่ออก เข้ามาแล้วจะคิดออกเอง
ค่ะ แต่การันตีได้เลยว่า
ลองลองเข้ามาดู
เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดแน่นอน
<laughs> มากกว่าที่คิดแล้วก็สมัครกันเยอะๆนะครับ วันตรวจเลือกครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะหลากหลายเส้นทางหลากหลายความฝันนะคะ แต่ทุกคนต่างมีจุดร่วมกัน คือการได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเข้ามารับราชการรับใช้ชาติเป็นทหารกองประจำการ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้ อย่าลืมนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายน การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ดิฉันพร้อมแขกรับเชิญ เดี๋ยวขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนเลย ขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านมากนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกัน ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ เราทั้งหมดลาไปพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ